สวัสดีครับสวัสดีท่านนะครับวันนี้นะครับบรรยากาศ ส่งท้ายสัปดาห์นะครับวันนี้กับชุดเครื่องเสียง สองคูณสองนะครับชุดโปรโมชั่นพิเศษ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับนี่มาดูชุดนี้ครับ นี่เซตนี้เซตนี้ไหมครับชุดนี้ใช่ไหมครับนี่
ครับผม
ชุดนี้ไปครับนี่ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทก็มี power amp หนึ่งแท่นครับ power amp หนึ่งแท่นแล้วก็มี อี คิว มีคลอส ไม่เสาไหนเสาเสา
เอาไว้เอาไว้
เสาไม้ครับเสาไม้ เสาไม้จะใส่ไม่ได้เขาใส่อยู่หน้างานนะเสาไม้มันจะตัวนี้ไม่ได้ตีตรงนี้เสาไม้ ก็ลงนี้ได้ลงนี้ได้ลงนี้ได้ใส่เสาไม้ครับ เพราะวันนี้ต้องใส่เสาแล้วเพราะว่ามันเป็นวันเสาร์วันนี้ ถ้าใส่พรุ่งนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะครับใส่เสาไม่ได้ครับเป็นวันอาทิตย์
วันอาทิตย์ถอดออกครับ
นี่ก็ถอดออกนี่กำลังประกอบครับวันนี้ประมาณ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับบรรยากาศยามเย็นกับงาน โอ ที วันนี้กับห้า พฤศจิกายนยามเย็นนะครับที่อุบลราชธานีกับงาน โอ ที แล้วมีปาเกียงชุดไหนสี่คูณสี่ไหมครับปาเกียงนี่ กำลังเตรียมสี่คูณสี่ครับนี่ชุดของปาเกียงครับวันนี้ก็เตรียมเดินทางอีกหนึ่งชุดนะครับ สี่คูณสี่เป็นดอก ไอ โฟร์ เอส กำลังประกอบส่งลูกค้าวันนี้เนี่ยพนักงานเรากำลังเร่งประกอบยามเย็นนะครับ จะดีก็กำลังเตรียมอุปกรณ์ครับ อุปกรณ์ยามเย็นเตรียมทยอยส่งมอบลูกค้าที่สั่งจองเข้ามาครับโปรโมชั่นมากมายที่ร้านอุบลมิวสิคซาวด์เชียงกงอุบลราชธานีนะฮะขอบคุณทุกท่านครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับโปรดียามเย็นชุดเครื่องเสียงนะครับ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับนี่ก็เตรียมส่งมอบอย่าลืมถอดปลั๊กนะอาจารย์ดีม
ครับผม
วันอาทิตย์วันอาทิตย์ร้านหยุดครับหยุดร้านหยุดทุกวันอาทิตย์นะครับร้านหยุดทุกวันอาทิตย์ลูกค้าก็สามารถมาเลือกชมสินค้าได้จันทร์ถึงวันเสาร์แปดนาฬิกาถึงสิบแปดนาฬิกาทุกวันนะครับยกเว้นวันอาทิตย์วันอาทิตย์ร้านจะหยุดหนึ่งวันนะครับอย่าลืมเคลียร์ตรงนี้นะ อุปกรณ์ถุงพลาสติกนะครับนี่ต้องทำความสะอาดเพราะวันจันทร์จะมีแม่บ้านเข้ามานะครับ แม่บ้านมาใหม่สองท่านนะครับมาทำงานอยู่ที่โรงงานนะครับ มีแม่บ้านมาอีกสองท่านเพื่อให้พนักงานก็ได้เร่งงานครับ พนักงาน แม่บ้านสวยครับแม่บ้าน มีแม่ก็ประมาณห้าสิบปีครับแม่บ้าน นะครับ ทีนี้เราจะคัด คัดหน้าตาพนักงานนะครับ ต้องฮวงจุ้ยต้องผ่านนะครับฮวงจุ้ยต้องผ่านถึงจะได้ทำงานอยู่ที่นี่ <laughs> ฮวงจุ้ยแบบไหนฮวงจุ้ยถึงผ่านอยู่ที่ร้านก็ฮวงจุ้ยเหมือนเหมือนป๋าตองนะครับอย่างนั้นนะครับอย่างนั้นทำงานได้ที่ร้านครับ ต้องเป็นแบบนั้นนะครับ <laughs> อาจจะเป็นซีเรียสครับไม่มีฮวงจุ้ยแบบนี้ก็อยู่แบบครอบครัวเครื่องเสียงชุดสี่คูณสี่ก็เตรียมมาขึ้นนะตอนนี้เอาเตรียมมาขึ้นโชว์จะมีรุ่นใหม่มานี่เตรียมพื้นที่ไว้เรียบร้อยมีรุ่นใหม่มาอีกครับตัวนี้ ยังไม่เปิดตัวนะ ที ดี สองนี้เราขาย ที ดี หนึ่งก่อนในราคาโปรโมชั่นก่อนนะ ที ดี หนึ่งนะแล้วก็รุ่น วี ศูนย์ตัวนี้ครับ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท วี ศูนย์ นี้ก็พร้อมดอกนี่ครับ เนี่ย สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบบาท ตู้พร้อมดอกแหลมเป็นตองแปดดอกเป็นรุ่นสามร้อยห้าสิบวัตต์ครับ โอ บี โอ เอ็ม ชุดแขนโรงงานครับ ตู้ อุปกรณ์เนี่ยอุปกรณ์ตู้ต่างๆครับนี่ชุดแขนโรงงาน หูจับเหล็กไม่อัดแท้นี่ครับนี่ก็ฝากติดตามด้วยกันแล้วกันครับนี่ ขอบคุณทุกการติดตามครับกับร้านอุบลมิวสิคซาวด์ทีเด็ดเมืองอุบลอุบลราชธานีบรรยากาศยามเย็นนะครับ สิบแปดนาฬิกาประมาณสามสิบสอง สามสิบสามนาทีนะครับบรรยากาศช่วงเย็นขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่อุดหนุนสินค้าที่ร้านเครื่องปั่นไฟวันนี้ก็ไปแล้วรถบรรทุกหกล้ออุปกรณ์ตู้ชุดตู้ต่างๆแล้วก็อีกหลายหลายท่านนะที่มารับเราไม่ได้อัปเดตข้อมูล สำหรับท่านบางท่านก็ไม่ให้ถ่ายอ่าลงโซเชียลครับบางท่านก็ยามตามสโลแกนหลอยเมียมาซื้อเครื่องเสียง <laughs> ต้องถามป๋าเกียงครับนี่ต้องถามป๋าเกียงครับนี่ เงินเดือนไม่ไม่จำเป็นนะป๋าเกียงว่าเงินเดือนออกทีไรไม่ต้องจำเป็นนะไม่ต้องรับก็ได้ขอแค่ได้ลำโพงไปได้ไหมป๋า นี่ครับบอกเลยว่าถ้าใจไม่รักทำไม่ได้ครับนี่ป๋าเกียงบอกว่า ทุกเดือนแล้วต้องมีแล้ว power amp นี่ สิบแปดไม่สะใจป๋าเกียงว่าต้องเล่นยี่สิบเอ็ดนิ้วครับตอนนี้ ยี่สิบเอ็ดนิ้วเสร็จก็เอายี่สิบเอ็ดนิ้วทำเสียงกลางครับเอาเอาเอาสามสิบสองนิ้ว <laughs> ทำเสียงเบสครับป๋าเกียงว่าขอบคุณทุกการติดตามนะครับกับร้านอุบลมิวสิคซาวด์อุบลราชธานีโปรดีทีเด็ดเนี่ยทยอยขึ้นรถครับ ยามเย็นลูกค้าก็มารอรับครับวันนี้ก็ไปสามไปที่มุกดาหารหนึ่งชุดแล้วก็สี่คูณสี่ก็ไปที่จังหวัด นนทบุรีครับนี่ส่งขนส่งโลจิสติกไปนะครับตัวนี้สี่คูณสี่เซตนี้ครับเตรียมเดินทางไปรับสำหรับลูกค้าที่สั่งขอบคุณทุกการติดตามนะครับเดี๋ยวทีมงานขึ้นอุปกรณ์เครื่องเสียงของโปรดีทีเด็ดยามเย็นที่อุบลราชธานีนะครับขอบคุณทุกการติดตามครับสวัสดีครับ